โอ้ยละนอ ละเดือน 11หัวลมต้องเดือน 12หัวลมตาว หนาวหนาวมาคิดฮอดสู่ได้นอนไห้ ใส่แต่หมอนขาวพรพรเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนา ละนา ล่าสุดละทมทนกลั้นสวงกะสันแสนโศกทุกอยู่ในโลกนี่บ่มีแล้วผู้คือคิดไปมืดอื้อตื้อบ่มีสวงเนาเบาบางจักแม่นเป็นแนวใดกะสร้างเป็นไปได้ นอนหลับไปฝันเห็นหน้ามื่นตามา ผัดบ่แมนเว้ามอมอเป็นแปนบ่อยากเห็นบ่อยากพอ นอนี่จังแม่นเว้นโตผัดมีผัวแล้วด้านครอบครัวกะอบอุ่นเป็นคุณนายนับแบ่ง แนวยุงกะบ่มีสามีมีหน้าที่มีทั้งลูกนำกันเป็นราชการมียศบ่ขาดแคลนเงินใส่ อยากได้หยังสามีฉันก็หาให้ตามใจเบิดทุกอย่างบัดหาโตผัดเป็นตางไปมักเป้ารุ่น น้องอดใจไว้กะบ่ฟังมักมาตั้งแต่ครั้งคราวได้พบโดยบังเอิญเป็นเวลาเกือบ3 ปีนับมา แต่วันนั้น โทรศัพท์หากันทั้งพองลายความเว้าถึงกันบ่ได้ขาดวันละ 3-4 ครั้ง เดี๋ยวนี้ก็ส่งไลน์คิดว่าโตเป็นให้เขาก็มักเฮาคือกันทุกคืนวันนอนคิดหำคะนิ่งอยากเห็นหน้า จนมาถึงทุกวันนี้ด้านจิตใจยังเป็นห่วง อยากควงแขนอยากนั่งไกล อยากเฮียงข้างอยู่ทุกวันแต่ว่ามักกันนั้นบ่ได้ห่วมประเวณีบ่ได้มีหยังกันผูกพันจริงแท้แต่จิตใจมันเป็นหายคะนิ่งหาทุกเช้า ค่ำ ผัวนอนนำอยู่สู่มือสั่งเป็นบาไปมักเขา หรือว่าแต่ก่อนนั้นเคยได้ห่วมเฮียงหักหรือได้หนอเคยได้เป็นคู่ครองจังผูกพันปานนี้หรือแม่นมีเวรหนาวหรือมีกรรมมาดึงจองหรือแม่นชาติก่อนกี้เคยได้ร่วมห่วมกันทางเขานั้นกะว่าหักสุด แม่นอยู่ไกลปานใด กะส่งหลายทุกแลงเศร้า สิเอาหยังละมามั่งให้วางเฉยให้หายห่วง สิเอาหยังละมามั่งให้วางเฉยให้หายห่วง ผัวโตมีอยู่โจโกสร้างเป็นบาปไปมักเขาละคำโบราณเพิ่นกล่าวเว้ากะฮู้อยู่เต็มอก ลูกผู้หญิงที่ดีต้องฮักเดียวใจเดียว อย่าคบหาชายสู่ ทั้งที่ฮู้แล้วกะฮู้แต่จิตใจยังบ่อยู่ ขอเป็นชู้ทางใจบ่เกินเลยดอกพี่น้อง อย่ามองหล้าว่าบ่ดี สิขอฮักไปจั่งซี้จนเฒ่าชั่วชีวิต แม่นสิผิดศีลธรรมกะซ่างตามคำแล้ว สิเป็นแมงเป็นแป้วด้านจิตใจกะบ่ว่า ในใจปรารถนา มักผู้บ่าวรุ่นน้อง สิเวนตองกะซ่างตามเด้อคนงามเอ่ย โอ้ยหนอ โอ้ยนา เอ่ยละนา ความรักของเราไม่สม ความรักของเราไม่สม หัวอกระทมเร่าร้อน ทุกวันและทุกคืนอาวรณ์ ทุกวันทุกคืนอาวรณ์ จะหลับจะนอนก็ยังเป็นห่วง อยากเกี่ยวก้อยเดินควงก็ได้แต่ฝันทุกวันเวลา จิตใจเราปรารถนา อยากได้เธอมาไว้เป็นคู่ครอง อยากได้เธอมาไว้เป็นคู่ครอง อยากจองเขาเอาไว้ชม อยากจองเขาเอาไว้ชม ก็คงไม่สมใจปรารถนา คิดถึงทุกวันเวลา คิดถึงทุกวันเวลา อยากได้เธอมาก็คงไม่ได้ ขอพูดออกอย่างไม่อาย เป็นไปไม่ได้ เรามีครอบครัว เป็นไปไม่ได้ เรามีครอบครัว ก็ย้อนมีผัวมีสามีแล้ว มีผัวมีสามีแล้ว ต้องทนทำใจและอดใจไว้ก่อน ไว้ก่อน ถึงชาตินี้สิบ่ได้อยู่ซ้อน อยู่ซ้อนนะอยู่ซ้อน อยู่ซ้อน สิขอรวมชาติสิมา โอนั่นละนานวลในนี่นา ละนานวลในนา ชาติหน้ามีจริงสิขอรวม สิขอรวม ดีแล้ว ดีแล้ว ได้สองอันแล้ว